ขนลุกสุดๆ เฟี้ยวฟ้าวเห็นจะจะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลอยมาขณะเดินสวดมนต์ ขนลุกสุดๆ เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้เห็นจะจะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลอยมา ขณะเดินสวดมนต์ที่สำนักปฏิบัติธรรมเทพประทานพรโพธิสัตว์ ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ สำหรับคนดังที่มักถูกหวยถูกรางวัลเป็นประจำ คงต้องยกให้กับดาราสาวอิมเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ ที่รวยหวยถูกลอตเตอรี่เกือบทุกงวด ล่าสุดสาวเฟี้ยวฟ้าวโพสต์ภาพที่ทำเอาแฟนๆ ต่างขนลุก ภายในสำนักปฏิบัติธรรมเทพประทานพรโพธิสัตว์ที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยระบุว่าศักดิ์สิทธิ์มากมาย เกิดให้เป็นบุญตาบุญใจยิ่งนัก เมื่อสวดมนต์ภาวนาตั้งจิตที่เป็นกุศล เปล่งเสียงสวดมนต์ให้ดังกังวาน สวดไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ ปล่อยใจไม่สนใจต่อสิ่งใดรอบข้าง จิตนั้นมีเพียงแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีแต่ความศรัทธา ภาวนาสวดไปเรื่อยๆ ถวายการสวดต่อพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ สำนักปฏิบัติธรรมเทพประทานพรโพธิสัตว์ ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ตลอดถึงพระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่ 109 พระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิม พ่อปู่เวียงดัง พ่อปู่ขุนน้ำ พ่อปู่อินเชียงราย แม่ย่าธานี พระแม่ธรณี พระพรหม ท้าวเวสสุวรรณ ปู่ย่าพญานาคทุกๆ ตระกูล นาคานาคีทุกพระองค์ นาคบ่วงบาศอิมที่อยู่บนหน้าอกและข้อมือ คาถานาคบ่วงบาศรุ่นเปิดขุมทรัพย์ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด